อนุญาตเลยนะ จะเปลี่ยนตัวหุ่นอย่างไรก็แล้วแต่ในแต่ละโจทย์กี่คนก็ได้ พี่โหน่งเปิดคนอื่นรู้ทั้งหมดในตรงนี้ไม่รู้ เอาละมีเวลาไปคิดก่อนไปคิดก่อน พร้อม หุ่นทำอะไรไม่ได้อยู่ที่คนเชิดข้างหลังอย่างเดียวเลยนะสี่ท่าน ไปครับเริ่ม โอ้โห ไม่ง่ายนะครับ
เป็นตัว
เออ
ต้องเป็นแบบ
คนดึงกางเกง
คุณไม่เกี่ยว คุณไม่เกี่ยว
คนเดินคนเดียว
อันนี้ถือว่าง่ายไหมถือว่าง่ายไหม
ถือว่าง่ายถือว่าง่ายอันนี้รู้ละ
ตอบว่า
ไม่เลย
เฮ้ย ไม่ใช่หรอกคิดดีๆ
ไอ้นี่คนเดียวฮะ
คิดดีๆ
ไม่ค่อยจะสั่นใช่ไหมอ่ะ
แหมท่านี้ท่าขายเขาน้ำหม่ำไม่มีใครหรอก
ไม่คิดกันนะ
อ้าวมาเฉลย
เชื่ออะไร
ใช่ไหม
ไมเคิล
เปิดออกมาเป็นไมเคิลแจ็คสันถูกต้องนะครับ คนที่สองละเอาละครับ โอเค เอาละอย่าบอกโจ้ๆอย่าบอก
เอาแล้วสิ
ฮือฮาเลยเอาละได้หุ่นมาแล้วนะฮะ
3 4 ตึงไป1
ไป
2
โอ้ยง่ายที่สุดแล้ว
โอเค
จะไม่มั่นใจก็เพราะท่าสุดท้าย
ถ้าไปท่าสุดท้ายเป็นไง
ไอ้ท่าสุดท้ายมันเพี้ยนๆนะ
ต้อยหมวกแดง
ครับตอนว่า ตอบเลยชัดมาก
ไม่เชื่อครับ คุณไซ
ใส่อะไร
ปัก
ไซกำลังสไตล์
อ้าวคุณซอยกันได้ใจ
ชื่อ
เอาละมาเกือบถึงครึ่งละผ่านครึ่งให้ได้คนที่สามครับ ทีนี้ละ
ยากขึ้นเรื่อยๆนะ
ยากแล้วล่ะอันนี้ยากแล้วล่ะคนนี้คือใครครับ โอ้โหเงียบครับห้ามส่งเสียงครับ ห้ามส่งเสียงครับนี่
ขาแบบเป็น
จังหวะขาตอบว่า
เอลวิสใช่ไหมอ่ะ
ออกมาเป็น เอลวิสเพรสลีย์ เอาละ ยากขึ้นเรื่อยๆขั้นที่สี่ยากเข้าไปอีกโอ้โห จะทำยังไงให้รู้
โอ้ย
3 4
พร้อมไปแล้วครับ
อ๋อโอเคผมรู้แล้วครับพี่เบิร์ดธงชัยครับ
พี่เบิ
เบิร์ดธงชัย
ร์ด
แม่มาได้ท่าสำคัญเข้าเลยจับประเด็นได้เลยรอดตัวไป
โอ้นี่ถือว่ายากนะฮะ
ถือว่ายากถือว่ายาก
มาก
สุดท้ายยากสดๆถ้าได้ต้องยอมให้คะแนนไป ได้มาแล้วทั้งสี่ เหลือคนคนนี้แหละ พร้อมไปครับ
3 4
โอ้โหไม่ง่ายนะครับต้องเงียบนะฮะต้องเงียบนะครับ
ไม่เปลี่ยนท่าด้วย
โอ้ไม่เปลี่ยนหน้าด้วย
อ้าว
ประมาณนี้
อุ้ย
ภาคภูมิเพชรพังงา
ใครแต่ละ
มันไม่ตอบเด่นชัย
โอ้โห
คนเนี่ย
เด่นชัยสายสุพรรณซะเลย
ยากเลยเงียบเลยอะ
เป็นอาชีพเดียวกับพวกเรานี่แหละ
เป็นตลกใช่ไหม
ครับผม
ไอ้ป้องเหน่ง
อ่าง
จ๋องแจ๋งจ๋องแจ๋ง
สีขาวแล้ว ตอบว่าเอามาสามคนตอบว่า
พี่เจี๊ยบแล้ว
พี่แท่งนี่แหละ
ปุ๊บคุณเท่งนะครับ ทำได้นะครับ ต้องถือว่าสุดยอดนะฮะถ้าดูภาพรวมทั้งหมดแล้วต้องถือว่ายกย่องถือว่าเป็นวัฒนธรรมนะฮะแล้วก็คิดสรรสร้างสรรค์ได้ดีนะครับ